สวัสดีทักทายทุกๆคน มื้อนี้พร้อมแล้ว มีผัก น้ำพริกทุกๆคนเห็นไหมน้ำพริก น้ำพริกปลาทู อ่ายายๆสับมะม่วงใส่ด้วยทุกๆคนเห็นไหม สับมะม่วงใส่ด้วยน้ำพริกน่ากินมากเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผักนาบน้ำมันผักบุ้งผักกวางตุ้งรวมกันเนาะ จะเป็นผักสดผักสดมีมะเขือพริกหวานแตงกวาผักกาดถั่วฝักยาวผักชีหน่อยนึงแอบมีไข่ต้มด้วยเห็นไหมทุกคน <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวใส่แหนมทุกๆคนน่ากินมากเลยไข่เจียวใส่แหนมทุกๆคนนี่มื้อนี้ของยายๆพร้อมแล้วทุกๆคนน้ำพริกก็จะเป็นน้ำพริกปลาทูที่ยายๆตำไว้ เมื่อหลายวันก่อนเนาะที่ยายๆเคยลงคลิปไปแล้วตำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยเวลาเราอยากกินไหมเราก็เอามาใส่ถ้วยแบ่งใส่น้ำร้อนหน่อยนึงเติมเติมน้ำปลานิดนึงอะไรประมาณเนี้ยเห็นไหม นี่แหละน้ำพริก น่ากินมากเลยดูสิสับมะม่วงใส่ด้วยทุกคน มาเร็วทุกๆคนกินข้าวด้วยกันอร่อยอร่อย กินอะไรก็แล้วแต่เนาะมันก็ไม่อร่อยเท่ากับกินข้าวกับน้ำพริกใช่ไหมทุกคนนี่จ้าอาหารมื้อนี้ของยายๆนะทุกๆคน มากินข้าวด้วยกันเร็วทุกๆคนอร่อยอร่อยเร็ว มื้อนี้แซ่บๆอีกแล้วยายๆทุกๆคน